สถานที่หม้องนี้บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระอาจารย์ แล้วก็พระหลายๆรูปนะครับ ที่เพิ่นขึ้นมาภาวนาวิปัสสนาอยู่สถานที่หม้องนี้เป็นสถานที่ที่สงบอยู่บนยอดเขายอดผา นี่แหละครับทางเดินระเบียงที่พวกเขาย่างขึ้นมากัน เพิ่นก็เฮ็ดระเบียงไม้ยื่นออกมาจากหน้าผาเพียงเล็กน้อยครับ นี่ครับลักษณะการก่อสร้างคือ เพิ่นเอาหินมาเรียงแบบนี้ครับพี่น้อง เอาหินมาเรียงซ้อนกัน เป็นสั้นๆแบบนี้อย่างมีระบบระเบียบ อ่า นี่ครับ การจัดเรียงก็เรียงอย่างประณีต เพราะว่ามันสิช่วยในการป้องกันบ่ให้ก้อนหินพังถล่มลงมาครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับ ว่าข้างเทิงนั้นสิเป็นจั่งใด อ่า เฮาย่างขึ้นมาข้างเทิงครับก็สิเป็นถ้ำที่อยู่สถานที่หม้องนี้พร้อมกับกรงไม้ที่เฮ็ดไว้ อ่า ก่อนที่เฮาสิเข้าไปไหว้พระ ผมสิพาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศตรงนี้ก่อน
วัดเขาสามยอดวัดถ้ำสูง ดินแดนแห่งอริยสงฆ์ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชัน สถานที่หม้องนี้เป็นวัดระเบียงไม้ตั้งอยู่บนหน้าผา ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าพร้อมกับวิวบรรยากาศอากาศดีๆครับ สายหมอกโอบกอดภูเขา ยามมื้อเช้าหลังจากที่บ้านเราฝนบ่ได้ตกลงมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฝนตกลงมาพร้อมกับวิวบรรยากาศอากาศดีๆยามมื้อเช้า สายหมอกลอยละล่องโอบกอดยอดเขา นี่แหละครับพี่น้องวิวบรรยากาศบ้านเราในช่วงนี้ ตอนนี้พวกเรานะครับอยู่ที่อาสมมักง่าย บ้านผาสามยอด ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับ หลังจากที่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าพวกเราพากันซอยกันตะเตรียมอาหาร แต่งแนวอยู่แนวกินซอยกันครับ ก่อนที่สิพากันแยกย้ายออกไปเฮ็ดงาน มื้อนี้เองผมก็มีนัดเนาะครับกับเพจงมๆซาวๆแห่งอำเภอภูผาม่านครับว่าสิไปขึ้นวัดเขาสามยอดหรือวัดถ้ำสูง ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากที่กินข้าวแล้วผมก็ลงมาเติมน้ำมัน อยู่ที่ปั๊มน้ำมันผานกเค้าครับ วิวบรรยากาศสายหมอกโอบกอดภูเขาผานกเค้านี่แหละครับวิวบรรยากาศในช่วงนี้ ผมเดินทางในเส้นบ้านหนองจาน บ้านซำผักหนาม เพื่อเข้าไปที่บ้านห้วยซ้อนะครับ ก่อนที่สิเข้าไปวัดถ้ำเขาสูงครับ ขับรถผ่านมาเรื่อยๆ ชมวิวบรรยากาศสภาพพื้นที่ ผ่านบ้านหนองจาน บ้านซำผักหนาม เข้าสู่ตำบลห้วยม่วง สถานที่หม้องนี้เฮ็ดให้ผมคิดฮอดบรรยากาศสมัยเป็นเด็กน้อยครับ ด้วยพื้นที่ถนนลูกรัง ถนนดินแดง เฮ็ดให้เราหวนคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ สมัยเป็นเด็กน้อย ถีบจักรยานตามเส้นทางแบบนี้เลยครับ เข้าสู่ตำบลห้วยม่วงสถานที่หม้องนี้ วิวบรรยากาศดีหลายครับ พ้อกับวิวภูเขา หมู่บ้านที่มีความสะอาดหูสะอาดตา จัดระเบียบพื้นที่ ชุมชนดีอีหลีครับ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งจังหวัดขอนแก่น นี่แหละครับพี่น้องอำเภอภูผาม่าน ขับรถกินลมชมวิวผ่านมาหลาย ผ่านรั้วไร่นาสวนของพี่น้องวิวบรรยากาศ วิถีชีวิตพี่น้องไทบ้านจนมาฮอดวัดเขาสามยอดสถานที่หม้องนี้ล่ะครับ จุดนัดพบกับเพจงมงมซาวซาว อ้ายยอดจากภูผาม่าน เดี๋ยวผมสิขึ้นไปรอเพิ่นอยู่ด้านบนกันเลยครับ ขึ้นมาบนนี้พ้อกับวิวบรรยากาศความสงบร่มรื่นของวัดบนภูเขา สถานที่หม้องนี้เหมาะกับการปฏิบัติธรรมอีหลีครับ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ผมนัดพบกับอ้ายยอดจากเพจงมงมซาวซาวของอำเภอภูผาม่านเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพามาทำความรู้จักกับเพิ่น และนี่ล่ะครับพี่น้องคืออ้ายยอดจากเพจงมงมซาวซาวจากอำเภอภูผาม่านครับ หลังจากที่เราคุยกันได้นัดกันมาขึ้นวัดเขาสามยอดสถานที่หม้องนี้
อ้ายให้เฮ็ดหยังครับ
บ่ได้ <laughs> ขึ้นเขาลืมเอาน้ำขึ้นมากลับลงไปเอาน้ำนี่แหม
กลับลงไปเอาเราขึ้นมาไหม ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ อ่าทางนี้เป็นทางแยกครับ เป็นทางแยกที่เราสิย่างขึ้นไปเทิงเขา
สอบถามพระอาจารย์เส้นทางการขึ้นยอดเขาสถานที่หม้องนี้เต็มไปด้วยหินที่มีความแหลมคมพร้อมกับหนามไผ่ตลอดเส้นทาง พวกเราต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้นบนภูเขาแห่งนี้ครับ ก่อนที่สิมาถึงกับสถานที่หม้องนี้ซึ่งเป็นบันไดทางขึ้นไปบนยอดเขา
เปลี่ยนชื่อช่องครับ จากงมงมสาวๆเปลี่ยน ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> อีหลี ไปเขา ไปต่อฮอดทางขึ้นแล้วครับ
เดินขึ้นมาตามเส้นทางมาสู่ยอดเขา
อืม
สถานที่หม้องนี้ผมเห็นถึงแรงศรัทธาของพี่น้องไทบ้านที่มีต่อสถานที่หม้องนี้ครับ
ทางขึ้นแบบ เออ ดีดีเฮ็ดดี
พากันขนไม้ขึ้นมาเฮ็ดให้สถานที่หม้องนี้
ถึงมันสิ เก่าไปหน่อย
มีทางเดินขึ้น
มาครับขึ้นมา
ด้วยสภาพพื้นที่การขึ้นเขาที่ยากลำบากต้องมีคนมาเฮ็ดบันไดมาเสริมมาสร้างมาเสริมเติมแต่งให้สถานที่หม้องนี้ยังคงขึ้นมาได้ในทุกๆปี นี่ล่ะครับพี่น้องคือแรงศรัทธาของพี่น้องไทบ้านที่ช่วยกันทำนุบำรุงพุทธสถานสู่สถานที่หม้องนี้ครับ ตลอดระยะทางหนึ่งกิโลเมตรที่พวกเราพากันย่างขึ้นมาครับ เห็นความสวยความงาม ผ่านวิวบรรยากาศหม้องใดมันสวยมันงามก็พากันแวะถ่ายรูปชมวิวครับ วิวบรรยากาศสถานที่หม้องนี้ดีหลาย เห็นถึงความสามัคคีของพี่น้องไทบ้านแรงศรัทธาที่พากันขนหินขนไม้ขึ้นมาเสริมสร้างเติมแต่งสถานที่หม้องนี้ให้เกิดขึ้นได้ นี่ล่ะครับพี่น้องแรงศรัทธาของพี่น้องไทบ้านที่มีต่อสถานที่หม้องนี้ครับ ผมบ่รู้ดอกว่าสถานที่หม้องนี้ใช้เวลาก่อสร้างโดนปานใดครับ แต่ที่แน่ๆมันเกิดจากแรงศรัทธาของพี่น้องไทบ้านแน่ๆครับ มันบ่ได้สร้างขึ้นเพียงมื้อสองมื้อแน่ๆครับ อยากให้พี่น้องที่มาเที่ยว รักหวงแหนพื้นที่ช่วยกันครับ หม้องใดมันสวยมันงามก็อย่าพากันไปขีดไปเขียน ไปสร้าง status อิหยังเนาะครับ เขียนบนหิน บนถ้ำ หรือแม้แต่พื้นที่เพิ่นพากันสร้างมากว่าสิสร้างมาได้ครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง คันได้มาเที่ยวแล้วก็ให้รักหวงแหนพื้นที่ช่วยกันครับ เดินตามระเบียงไม้ริมหน้าผาต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าสถานที่หม้องนี้มันสามารถเกิดอันตรายได้ เราต้องอยู่ในความสงบเสงี่ยมเจียมตัว ระวังตัวระวังภัย มีสติอยู่ตลอดเวลา สำหรับสถานที่หม้องนี้บ่แม่นสถานที่มาเที่ยวเล่นเล่นครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นเคารพเพิ่นศรัทธา เพิ่นจั่งได้สร้างสถานที่หม้องนี้ขึ้นมาได้ เราสิมาเที่ยวแบบกะโตกกะตากบ่ได้ครับพี่น้อง
นี่ครับลักษณะการก่อสร้างคือ เพิ่นเอาหินมาเรียงแบบนี้ครับพี่น้อง เอาหินมาเรียงซ้อนกัน เป็นสั้นๆแบบนี้อย่างมีระบบระเบียบ อ่านี่ครับ การจัดเรียงก็เรียงอย่างประณีตเพราะว่า มันสิช่วยในการป้องกันบ่ให้ก้อนหินพัง ถล่มลงมาครับเพื่อที่สิ ปักเสา อ่า นี่ครับสถานที่ตรงนี้ อ่าเพิ่นก็เฮ็ด เป็นระเบียงครับยื่นออกมาจากหน้าผา ตรงนี้คือด้านล่างที่ผมมาเบิ่ง รายละเอียดการสร้างของเพิ่นครับนี่ เสาเพิ่นก็ปักไว้กับหน้าผาแบบนี้เลยฮะ สุดยอดอีหลีครับ การสร้างด้วย แรงศรัทธาอีหลี นี่ฮะ ของคนในสมัยก่อนนะครับที่เพิ่น มีแรงศรัทธาขึ้นมา สร้างสถานที่หม้องนี้ เพื่อให้เป็นทางขึ้นมา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับว่าข้างเทิงนั้นสิเป็นจั่งใด อ่า เฮาย่างขึ้นมาข้างเทิงครับก็สิเป็นถ้ำ ที่อยู่สถานที่หม้องนี้พร้อมกับกรงไม้ที่เฮ็ดไว้ อ่าก่อนที่เฮาสิเข้าไปไหว้พระ ผมสิพาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศตรงนี้ก่อน นี่ครับ นี่คือวิวข้างล่างตรงนั้นก็คือเขาน้อยที่ อ่าเป็นแคมป์นะครับมีการล่องแพมีเอียง นี่คือเส้นทางที่เฮาพากันย่างขึ้นมา
เขาไปเอาแพไปแม่นบ่ขอเรือเขาจากอันเพื่อเหตุฉุกเฉินหยังแต่บ่มีหยังฉุกเฉินอยู่แล้ว
อ่าครับ
มานั่งแล้วก็แคมป์อยู่หั่น
ไปแคมป์อยู่กลางน้ำ
อ่าแม่นแคมป์อยู่กลางน้ำ
อ๋อ
ครับทางทีมงานงมงมสาวเพิ่นกำลังสิเอาโดรนขึ้นบินครับเพื่อชม อ่าสภาพพื้นที่สถานที่หม้องนี้ว่าสิเป็นจั่งใด มีระเบียงครับที่เพิ่นเฮ็ดยื่นออกมาจากหน้าผา ตรงนี้ก็เป็นเพิงผาที่ยื่นออกมาขนาดใหญ่ครับ อ่าเฮ็ดให้สถานที่หม้องนี้ยามฝนตกบ่เปียก
ฮะ
สูงส่ำนี้บ่ฮะ
คือแม็กได้วะ
ภาพมุมสูงของวัดถ้ำสูงนะครับ ขอบคุณเพจงมงมซาวๆ ไอ้ยอดนะครับที่ส่งภาพมุมสูงมาให้ใช้ในเพจเที่ยววิถีสีชมพู นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งห้องครัว ซึ่งสถานที่หม้องนี้นะครับเป็นหม้องสำหรับการเฮ็ดครัวอยู่บนนี้ นอกจากห้องครัวแล้วก็ยังมีห้องน้ำซึ่งอยู่ถัดกันไป ซึ่งห้องน้ำนี้ก็ตั้งอยู่ริมหน้าผา แบบนี้เลยครับพี่น้อง มีการเอาถังน้ำขึ้นมาตั้งไว้เพื่อใช้สำหรับสถานที่หม้องนี้ ย่างถัดมาเรื่อยๆครับ เราก็สิพ้อกองหินที่มีคนนะครับเอาทองคำเปลวมาติดไว้หม้องนี้ครับ
นะครับ สถานที่หม้องนี้เพิ่นห้ามส่งเสียงดังนะครับ ก็มีการ จัดพื้นที่ไว้อย่างดีเลย อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระสวดมนต์ก่อนครับ อยู่สถานที่หม้องนี้ อันนี้ก็เป็นที่นอนของหลวงปู่ครับ ที่อยู่ด้านบน มีบันไดไม้ไผ่ น่าจะเป็นบันไดอันเก่าครับ
สิกาสิกาโพดบ่เลย
นี่ เป็นถ้ำที่ยาวเข้าไปอีกครับ อ่า แต่เพิ่นก็ล็อกกุญแจไว้บ่สามารถเข้าไปได้ต่อ นี่แหละครับ หลังจากที่พวกเราขึ้นมาชมวิวบรรยากาศอยู่สถานที่หม้องนี้ครับ วัดเขาสูง อ่า ถ้ำพระอรหันต์ เดี๋ยวเราก็สิพากันย่างลงไปครับ เพื่อไปกินข้าวก็ได้เวลาฮอดตอนเที่ยงแล้วครับ นี่ เส้นทางที่เราลงไปก็เดินตามระเบียงไม้ แล้วก็ย่างตามเส้นทาง อ่า ขึ้นเขาตรงนี้เพื่อลงไปวัดข้างล่างที่เราเห็นตรงนั้นครับ